จ๊ะเอ๋โอ้โห ขอบคุณครับ โอ้ยดีแล้วดีแล้วเลย เสียหายว่าเดี๋ยวนี้หัน เสียหายว่าเดี๋ยวนี้หันที่ลีลาเลย โอ้ขอแล้วครับละโอละโอ เอาไปให้หอดหนาของน้ำคุณมาเดียวนี่ ของใครกันแน่รองเท้านี่จะเอาให้ใครลูก แม่นนะของยายแม่นนะจะเอาให้ยายแต่โอ้ ไม่ผู้ใดหือหือหืออยู่ ครับ อามาแม่คือดีล่ะเดี๋ยวนี้ โอ้ละโอ้โอ้ลูกอะไรแล้วเอือดแล้วมึงเนี่ย
เอามาลูก
เอาให้ยายลูกยายมาละยายจะใส่รองเท้าแล้วลูก
มา
ให้ยาย มันไม่ใช่ของป๊าป๊านั่นคู่นี้นี่โอ้ย
แม่เอามา
คือแกงยายไว้แต่นอกบัดนี้คือแกงยายแต่เด็กแท้มาให้ป๊าป๊าเอาให้ป๊าป๊า บอมันของป๊าป๊ามันของยายเว้ย ป๊าป๊านี่โอ้ยเก่งจังเว้ยแล้วเอาของป๊าป๊ามาด้วย เอาของป๊าป๊าไปให้ป๊าป๊าด้วยเออเอาให้ป๊าป๊าด้วยเออ ขอบคุณครับลูกครับโอ้ขอโอ้ละโอ้ ขอละโอ้ละโอ้ละยายละโอ้ ยายถูแล้วเหรอ
ยายกวาด
ยายกวาดอยู่
มันฟ้องแล้วน่ะ
ไปละขอแล้วก็ไปตาม เอาขอแล้วก็เอาขอแล้วจริงเหรอยาย <laughs> โอ้ยายจะให้เข้าหรือเปล่าล่ะยายโอ้โอ้โอ้แนวไหนวะ <laughs> ขอแล้วขออีกขออีกขอแล้วขอแล้วขออีกไม่เห็นว่ายายกวาดงานอยู่เลยนะ ไอ้อ้วนโอ้โหโอ้ก็จะนอนตรงนี้เลยเหรอโอ้ละยาย โอ้ขอนอนละยาย <laughs> มานอนทำนี่แต่ละมือแต่มีแห้งใจนะน่าเห็นนะ อะไรลูก แม่นเจออะไรวะ ไปแม่ลุกขึ้น วัดลุกได้แล้วลูก ทำนี่ก็มีแห้งอกมีแห้งใจแล้วนะ ยายจะกวาดบ้านนะครับไปเรา ไปเราลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็วๆไปเราโอ้ก็ขอละยายละโอ้ขออีกแล้วขออะไรโอ้ ไปขอออกบ้านนะสิ
ไปเลยไป
ไปเลยยายจะทำความสะอาดใครบอกให้เข้ามาช้ามันมีอย่างอยู่ข้อนะไปลุกลุกขึ้นไปไว้ ไปลุกขึ้น ลุกขึ้น ขออะไรล่ะโอ้ขอเกาเหรอ ขอนอน <laughs>
ไม่เห็น
โอ้ยอ้วนเอ้ย จะมาขอนอนอยู่นี่ไม่ได้ลูก ได้กวาดเฮือนแล้ว
ไอ้โอ้
ยายจะกวาดอ้วนทีมแล้วยายบอกนะ อะไรวะ
ลูก
โอ้ก็จะออกไปแล้วละโอ้ถึงเวลาแล้วละโอ้ยายจะทำความสะอาดละโอ้ละโอ้ ผู้ใดมันห้องหามันหันนะ ผู้ใดมันหันมันห้องหาน่ะ หืผู้ใดมันห้องมันฟ้องอะเมื่อวานมาได้นอนที่นอนใช่ปะ ผู้ใดมาแย่งที่นอนอีหล่าหื ผู้ใดมาแย่งที่นอนอีหล่าวะ โอ้ยมุดลงไป เอาตั้งแต่ล้างหน้าให้หมู่ ล้างหน้าให้หมู่กินน้ำล้างหน้าเจ้าของอ่ะนะ อึบอึบอึบ ตังยังไม่ได้นอนเลยเว้ย ไม่ได้ยังมาแย่งที่นอนตังเนาะ อะไร หือ โอ้ย <laughs> อย่าว่าให้กันลูกเนาะโอ้จ้า <laughs> แว่นแว่นมาลูก <laughs> แม่นะแค่อยากเล่นน้ำเฉยๆเว้ยแม่นว่าได้เฮ็ดหยังเลยเว้ยพี่ตังนี่ มารู้เรื่องรู้ราวเว้ยพี่ตังนี่ เฮ้ยฟ้าทำไมร้อง เอาแล้ว ฟ้าห้องตะเดิกตะเดือนแท้นอ ฟ้าห้องตะเดิกตะเดือนแท้ ไปไหนอีกไม่ใช่ไปขอแล้วจะได้เข้าตลอดนะครับคุณชาย <laughs> ยายถูบ้านจวดจวดอยู่จะเข้าไปได้ยังไง โอ้ย ลมแบบนี้ ฮะ เมืองป่ามันห้องอยู่ไสเบิ่งกันนะ โอ้มันตกฝั่งเมืองที่นั่น มันตกอยู่ฝั่งเมือง ตกฝั่งเมืองอุบลราชธานีเป็นตอนนั้น ใช่ไหมแว่นโอ้ คนสวยทำไมไม่เตือน ไปแย่งที่นอนลูกเหรอ ฮะแย่งที่นอนลูกเหรอคะคนสวยค่ะ เอ้ยนะ นั่นจะมันอยากบอกน้ำผู้ใดก็มาหา บอกน้ำไผก็ไปหาผู้นั้นถ้ามันอีแว่นเนี่ยวะ นวดหัวให้แล้วปานนี้ เอาบอกกับพี่แว่นก็ได้อ่ะแว่นขาทำไมน่ารักจังเลยล่ะคะแว่นขา <laughs> อ่ะแว่นขาแว่นขาโอ้โอ้ดูสิพี่แว่นน่ารักไหมลูก มาดูดิพี่แว่นน่ารักไหมล่ะ อุ้ยไปเอารองเท้าให้ตาเร็ว แว่นนะ รองเท้าให้ตาหน่อย ข้างหนึ่งวัน โอ้เสยเตยเว้ยเนาะ สวัสดีครับไปยังลูกสวัสดีครับก่อน หมุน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  <laughs> โอ้ย หมุนหางมันหางมันหมุนหมุนเข้าไป อ่ะ อย่าเข้าบ้านละโอ้แต่ยายไม่ให้เข้าอีกแล้วละโอ้ นี่ โอ้ยวัน มาขาบให้เลยรองเท้านะฮะ มัวตะเกา <laughs> มัวตะเกายุ่มดากก็ได้เลย โอ้ย ยายถูบ้านแล้ว โอ้ย ทำหน้าสลอนสแลนสลอนสแลนเลย โอ้ละโอ้ละ อะไร ทำไมนั่งอืดอยู่บัดนี้ ที่มานั่งอืดปานอึ่งแท้ โอ้ก็จะนวดหัวให้เลยแล้วพี่แว่น แล้วหมดอะไรทำแล้ว แล้วก็มานวดหัวกันเถอะพี่แว่น <laughs> ฟ้าก็คือฮ้องดีแท้ละ ตกอยู่ไสน้อฝน ฟ้าฮ้องหึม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 อยู่นะ อย่าไปนวดหัวพี่ตะพี่แว่นเด้ โอ้ พี่ตังเด้ลูก บ่แม่นแนวจะไปนวดหัวเอื้อยเด้ มาแม่ มานวดหัวอีอ้วนพี้ ไม่หรอก จะไปกับตาดีกว่าเหรอ โอ้ ตาไปไหนแล้วล่ะ <laughs> กินน้ำดีกว่า ตัง ตังขา ตังขา โอ้ ขนคือฟูแท้แม่ใหญ่ <laughs> คนอะไรทำไมสวยจัง คนอะไรทำไมสวยจัง <laughs> อุ้ย กินน้ำจังได๋พี่น้องเอ้ย เต็มคอเต็ม อุ้ย กินพี่ เปียกฮอดพี่ เปียก โอ้ โอ้ย จะมาหาเอื้อยเลย มา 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 ไปจูบเอื้อยหลาย โอ้ย ไปเลียปากให้เอื้อยเลยวะ <laughs> โอ้ ก็รักพี่ตังที่สุดในโลกเลยละ โอ้ อ้วนออกมา อ้วนอ่ะ ไว้ใจไม่ได้เลยแหละ เดี๋ยวชวนพี่วิ่งเล่นอีกไม่ไหวเลย โอ้ ก็จะนอนด้วยเฉยๆเหรอ โอ้ โอ้ย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ